รับรองมูลนิธิสมาคม หรือองค์กรภาคเอกชน เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ และรับรององค์กรภาคประชาชน เป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนนะครับ มันมีสองอย่างองค์กรสาธารณประโยชน์กับ องค์กรสวัสดิการชุมชนนะครับสองรายการ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 1/2556 สำหรับเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบด้วยว่า ในวันนี้มันมีวาระที่จะต้องประชุมด้วยกัน7 องค์กรด้วยกัน เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ 4 องค์กร องค์กรสาธารณ สวัสดิการชุมชน 3 โครงการนะครับ มกราคม 2556 ประกอบด้วยคุณพ่อเชิดศักดิ์ครับ คุณพ่อเชิดเสนอ คุณพ่อเชิดศักดิ์ขานหน่อยครับ ให้ที่ประชุมได้ทราบคุณพ่อเชิดศักดิ์นะครับ คุณประพันธ์ยังไม่มาใช่ไหมฮะ
จริงๆด่านมันเป็น
เป็น
แต่งตั้งจากในหลวงนะครับ
ตั้งแต่
แก้ให้เนาะเป็นดอต
ไปแก้
ทำให้มันถูกเพราะว่าท่านพระราชทานยศให้แล้วถ้าเราไม่
มุกดาหารนะครับ ก็ย้ายมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นะครับ ก็ในส่วนเรื่องรับรองรายงานการประชุมก็คงให้ทางผู้ช่วยเลขาดำเนินการไปครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานต่างๆเนี่ยไม่สมบูรณ์ตามที่ ให้เงื่อนไขไว้นะคะแล้วก็หลักเกณฑ์ที่วางไว้แล้วมติที่ประชุมก็ให้ทาง องค์กรต่างๆได้ไปทบทวนแล้วก็นำเข้ามาเสนอใหม่นะคะแต่ปรากฏว่า ติดตามแล้วก็ไม่พร้อมที่จะยื่น ก็เลยได้มีการประชุมแค่ครั้งเดียวนะคะของปีที่แล้ว ก็จนมาถึงในครั้งนี้ก็ได้ติดตามเพิ่มแล้วก็ได้ประสานร่วมด้วยในองค์กรที่จะดำเนินการรับรองนะคะ
อย่าให้ทุกคนต้องมารอคณะทำงานคณะกรรมการนะครับ ไอ้คนรอไม่เป็นไรหรอกไอ้คนที่ให้เขาเรียกประชุมไม่เป็นไรหรอกเผลอแป๊บเดียวนี่ปีหนึ่งละใช่ไหม ส่วนไอ้คนรอเนี่ยโอ้โหต้องปีหนึ่งแล้วไอ้นี่บอกแค่ปีเดียวเองมันก็ละ ระยะเวลาเท่ากันแต่คำพูดไม่เหมือนกัน หัวใจกับความรู้สึกมันต่างกันนะครับดังนั้นฝากทางพัฒนาสังคมเช่นเดียวกันนะครับผมบอกว่าถ้ามีงานอะไรที่มันจำเป็นเราอย่าไปดูปริมาณอย่างเดียว เราดูความเดือดร้อนของคนที่เขาขอด้วย ถ้าเราเป็นตัวที่ถ่วงทำให้เขาต้องเสียหายเราก็ต้อง รู้สึกที่เป็นการกระทำที่สมควรที่เราจะต้องเสียใจนะครับฝากไว้ด้วยครับ ไม่มีผู้ใดรับรองแก้ไขรายงานการประชุมครั้งที่ 1/2555 นะครับคณะกรรมการมีการเปลี่ยนแปลงกันหลายคนนะครับก็เป็นการทำความเข้าใจให้เข้าใจพร้อมกันว่าหลักเกณฑ์ของการพิจารณาองค์กรสาธารณประโยชน์กับสวัสดิการชุมชนต่างกันยังไงหรือไงเนี่ยมีหลักเกณฑ์ยังไง นะครับอันนั้น 3.1 แล้วก็เอา 4.1 ด้านด้วยกันก็คือข้อ 1 ข้อกำหนดในการยื่นรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 48 กำหนดให้ มูลนิธิสมาคมมีความประสงค์ยื่นเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ข้อที่2นี่ถ้าเป็นสวัสดิการชุมชนก็ให้จัดตั้งโดยการรวมตัวของภาคเอกชน ของภาคประชาชนนะครับที่ความแตกต่างกันนะครับมูลนิธิอันนั้นคือนิติบุคคลจากการรวมตัวของประชาชน ที่เราได้คุยหารือกันนะครับ ในวาระ 3.2 เมื่อกี้ที่นำเสนอไปก่อนก็คือเรื่องของ สิทธิประโยชน์หน้าที่องค์กรสวัสดิการชุมชน นะครับก็มีพูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ไว้7ข้อด้วยกัน แล้วก็มีหน้าที่2ข้อรวมถึงการเพิกถอนรับรองเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน เมื่อไปเทียบกับสิทธิประโยชน์หน้าที่ของมูลนิธิสมาคมหรือองค์กรภาคเอกชนที่ได้รับรอง นี่นะครับซึ่งเป็นของมูลนิธิจะมีความชัดเจนกว่านะครับมีความชัดเจนกว่าสวัสดิการชุมชน โดยเฉพาะ ข้อที่ 5 นะครับจะมีการระบุไว้เลยว่าหลักสูตรที่เขาจะอบรมจะมีหลักสูตรอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับ แล้วก็เพิ่มมาในข้อที่ 6 ก็เรื่องของขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติงานด้านจัดสวัสดิการสังคม
ของสำนักงานคุมประพฤตินะคะ ซึ่งแต่เดิมแล้วเคยเสนอแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็ถูกพาดพิงในเรื่องว่าเป็นองค์กรในสังกัดคุมประพฤติหรือเปล่านะคะในครั้งแรกนะคะ ซึ่งกิจกรรมขององค์กรของคืนคนดีสู่สังคมนั้น เป็นองค์กรที่ภาคประชาชนรวมตัวกันเป็นอาสาสมัคร แต่ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตามฟื้นฟูผู้กระทำผิดให้กับตนเป็นคนดีนะคะ
ก็เรียนชี้แจงให้ท่านคณะอนุกรรมการได้รับทราบว่าวัตถุประสงค์ที่ท่านเลขารายงานนะ เกือบจะ1,000,000%ฮะเพราะขอจัดตั้งมา 3-4 ปีแล้วเดี๋ยวก็โยกให้ผมไปสวัสดิการสังคมเดี๋ยวก็โยกมานี่ว่าผิดระเบียบข้อบังคับท่านบังคับนี่อยู่ผมก็เลยเหนื่อยหน่ายเพราะว่าผู้พักโทษตัวนี้ผู้ถูกคุมประพฤติประมาณ 3,000 กว่าคนผมก็อยากจะเอาเงินตัวนั้นมาฝึกอาชีพเขาไม่ให้เขาคืนไปติดยาเสพติดอีกและวัตถุประสงค์การจัดตั้งยอมเพื่อช่วยเหลืองานคุมประพฤติในส่วนที่ขาดผมให้ด้านประพฤติต่างๆนะครับแต่มันขาดงบประมาณตามที่ท่านพูดแล้วเพราะพวกผมจะต้องมาแชร์กันลงขันกันขอบริจาคผมเป็นประธานก็ต้องมาแบมือขอตังค์บอกเอ้าทำไมพี่ขอเงินคุมประพฤติกรมคุมประพฤติบอกว่าไอ้งบประมาณไม่มีหรอกกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปหาขอบริจาคเองผมก็หน้า ด้านหน้ามึนไปยกมือไหว้เขาจนอายแล้วจะแทรกแผ่นดินหนีแล้วไอ้พวกติดคุกรอพักโทษหรือพ้นโทษออกมาคุมประพฤติบำเพ็ญประโยชน์ก็เยอะแยะตะแปะขายหมูขอบคุณครับชี้แจงให้ทราบแค่นี้ครับผม
แค่ด้านหน้า
บุญเพ็งบุญยง ผู้ทรงคุณวุฒิ ผมตั้งข้อสังเกตจากเอกสารเล่มนี้นะครับจาก เป็นผู้ตรวจเอกสารดูแล้วดูเหมือนว่าฝ่ายเลขาเอกสารเล่มนี้เราจะส่งที่ส่วนกลางไหมกสค5เนาะแต่ว่าคือกสค5เนี่ยเป็นนายประเสริฐวังโคตรแก้วเป็นผู้ขอแต่แสดงความคิดเห็นเนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นตัวเอง
สารงานในเรื่องนี้ค่ะ อย่างท่านปลัดท่านก็เป็นเลขาอย่างนี้ค่ะ
ส่วนมากปัญหาและอุปสรรคของกลุ่มนี้คืออะไรคะ
ส่วนมากปัญหาก็คือเก็บเงินส่งล่าช้านะคะ เนื่องจากว่าคณะกรรมการก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นผู้นำชุมชนนะคะ ก็จะส่งสมมติว่าเรากำหนดบอกว่าส่งภายในวันที่5เขาก็จะอัดเลทไปนิดนึงอาจจะวันที่7หรือบางทีก็วันที่10อะค่ะ แต่ก็ส่งครบอะค่ะ
คนพิการนะครับก็ขออนุญาตว่าจะแสดงความคิดเห็นให้ท่านอย่างนี้แล้วก็ ท่านถ้าท่านสามารถทำได้ภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าอะไรท่านส่งเรื่องเข้ามาเลยครับก็อย่างที่ท่านประธานว่าถึงแม้จะรับรองแค่องค์กรเดียวเราก็จะจัดประชุมให้ครับเพื่อประโยชน์ของสังคมเราครับครับขอบคุณครับ
ครับท่านกรรมการ มีเรื่องอื่นๆที่ แถลงครับเชิญคุณพ่อเจิดศักดิ์ครับเลขารับรองได้ท่านยินยอมให้ ไม่ต้องสอบถามเลยนะถ้าเลขามีความแม่นยำในการที่จะดำเนินการเนี่ยท่านเชื่อขนาดว่าเมื่อเลขาทำงานถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีความบกพร่องใด แต่เมื่อท่านบอกว่า เลขารับรองแล้ว ปรากฏว่าข้อ ความไม่เรียบร้อยมีอีกตั้งเยอะนะครับมีอีกตั้งเยอะ ก็มันจะทำให้ความรู้สึกของท่านเสียไป นะครับก็ฝากทางฝ่ายเลขาว่าใน เรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับองค์กรภาคประชาชน มีความสำคัญ ที่ก่อนที่จะก่อตั้งได้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญว่าเขาสามารถที่จะเดินได้แล้วจริงๆนะครับเราถึงจะดำเนินการ ถ้าเขายังไม่ถึงขั้นที่เขา ตั้งไข่เลยนะครับยังไม่มี การกำเนิดอะไรมาทั้งสิ้นเนี่ยแล้วเราก็ไปบอกว่าเอ้าตั้งไปซะเลยมันเหมือนการเร่งเกินไป เร่งให้เขาโตแล้วเขาก็เดินไปไม่ถูกทาง ไม่มีความแข็งแรงกว่าจะรู้ว่าเดินได้นี่ก็ อาจจะสาหัสหรือตกหลุมตกร่องเสียชีวิตกลางคันซะก่อนก็ได้นะครับงั้นก็ฝากทางฝ่ายเลขานะครับเป็นข้อคิดเห็นของท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่เราได้แต่งตั้งท่านมาในประกอบการนี้นะครับว่าเราจะต้องประชุมโดยถ้าเป็นมติที่ประชุมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันเดินต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่เรียกประชุมมันก็จะทำให้งานเดินต่อไม่ได้เพราะงั้นต้องเป็นการมาประชุมเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญ นะครับเป็นการแก้ไขให้แก่ผู้ด้อยโอกาสเป็นการส่งเสริมชุมชนให้เข้มแข็งอันนี้เป็นการทำบุญที่น่าจะได้ อานิสงส์ดีๆนะครับก็ขอเป็นว่าถ้าในการประชุมนะครับก็ขอให้ประชุมที่บ่อยขึ้นนะครับ และในท้ายที่สุดผมก็เห็นว่าการประชุมมันก็มี มาหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยเกิดความสำเร็จนะครับอย่างเช่นท่าน นายพลเอกท่านก็บอกว่าจนจะเกษียณจนจะพ้นวาระแล้วก็เพิ่งได้ รับความสำเร็จในการประชุมครั้งนี้นะครับก็แต่ละอย่างแต่ละครั้งในการประชุมข้อมูลก็เสนอก็ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับองค์กร สวัสดิการชุมชน ทั้ง3องค์กรนะครับที่มีมติไป องค์กรสาธารณประโยชน์2องค์กรนะครับที่ได้รับ อนุมัติรับรองให้จัดตั้งขึ้น ก็หวังว่าทั้ง5องค์กร จะได้เป็นองค์กรหลักของมุกดาหารที่จะได้ทำงานเป็นตัวอย่างให้แก่ องค์กรภาคประชาชนของจังหวัดมุกดาหาร ขอความร่วมมือของทุกท่านได้ช่วยกัน ศึกษารายละเอียดทำให้เป็นตัวอย่างสมกับที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการในการรับรองในครั้งนี้นะครับขอทุกท่าน โชคดีเดินทางกลับปลอดภัยครับขอปิดประชุมครับ